ต่อไปนี้เหตุการณ์แรกเป็นกรณีสาวที่เพิ่งจะเรียนจบด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะฮะปรากฏว่าเธอเนี่ยถูกมิจฉาชีพเนี่ยเอาภาพของเธอไปใช้ล่อขโมยลายนิ้วมือของเธอนะฮะ อันนี้คือเหตุการณ์แรกนะครับ โดยมีนางสาวเอมี่นามสมมุติอายุ 23 ปี เพิ่งจะเรียนจบด้วยคะแนนเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ได้นำหลักฐานเข้าร้องทุกข์กับสื่อมวลชนนะครับ หลังจากที่ถูกมิจฉาชีพนำภาพถ่ายของเธอ ซึ่งเธอเนี่ย โพสต์เอาไว้ในไอจีส่วนตัวนะครับ ไปสร้างบัญชีเฟซบุ๊กปลอม แล้วก็มีการชักชวนให้ผู้อื่น มาเทรดเงินสกุลดิจิตอลหรือว่าเทรดคริปโตเคอเรนซี หลังจากนี้ได้มีการไป พูดคุยกับผู้ขายในโลกออนไลน์หลายคนแล้วก็มีหลักฐานต่างๆนะครับที่ทำให้เธอนั้น ถูกมิจฉาชีพใช้ภาพถ่ายไปใช้ นี่นะครับ เห็นบอกว่ามิจฉาชีพที่ว่านั้น มีการวิดีโอคอลคุยกับชายหนุ่ม ที่หล่อเห็นหน้า แต่ว่ามีการส่งเลขบัญชีขอโอนเงินทำให้มีผู้คนหลงเชื่อก็โอนเงินมาลงเงินให้จำนวนมากเลยนะครับ แล้วก็ยังมีการนำภาพถ่ายของตัวเองไปแชร์ในกลุ่มลับออนไลน์ที่ขายเพศลามกทำให้คนหลงเชื่อว่าเป็นร่างของหญิงสาวที่ถูกมิจฉาชีพนั้นลักขโมยไป
เมืองนค
มีคนมาตัวร้องเรียนที่
ร ก่อนนี้ยังม
ส่งข้อความ ร้องี ให้มิจฉาชีพเนี่ย
ประวัติ
ปิดเฟซบุ๊กปลอมแล้วก็นำภาพของเธอไปแชร์ใน
กรุงศรีธรรมาสุขราชเป็นจอมกษัตริย์ยุคศรีวิชัย
ลามก ฝากกับ แชร์ ภาพ ของเธอ และ
พระธาตุเมืองโก
คอ
ศูนย์รวมเบ้าลมดวงใจ
มิจฉาชีพเนี่ย
หลักเมืองเลือเรื่องเลื่อมใส
มีการ
สตากลับไหว้
เงินจาก
น้อมกราบประนม
เธอบอกว่าเธอมาแจ้งความ
ปลงกิรี
นี้มาตั้งแต่
ยังมีตำนานต้องติน
ทำได้แค่ลงบันทึกประจำ
สมเด็จพระเจ้าตากสินอยู่ถ้ำจำศีลเขาคุณพนม ขอบคู่บัลลังก์ หยุดยั้งให้สยามยืนยง สร้างชาติเกิดความมั่นคงพ้องไทยดำรงคงเป็นตำนาน สีปรา ประกาศดับคืนสนอง เขียนบทร้อยแก้วร้อยกลองตะโกนคูร้องเต้าเขียนประจาน ธรณี นี่นี้จงเป็นพยานเราบ่ปิดกันมาปลาทิ้งรอยตำนานที่กัลยาณี มาเมืองนคร ก็ป้อนกระบงประตา ดินแดนกวีศรีปราชประวัติศาสตร์เมืองนับพันปี กราบพ่อตันไกล
ว่า
คุ้มไปพ้นจะไปรี
การที่จะ
ก็ป้อนตาไก่สุขี
ทำ นะครับ
เสริมบารมี
จะให้มิจฉาชีพ
องค์จตุคา
ไปทำธุรกรรมแบบนี้อีกนะครับอันนี้ก็พยายามติดต่อไปเมื่อสักครู่อีกฝ่ายหนึ่งก็เสียงไปด้วยนะส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่เช่นเดียวกัน
ม
มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเธอก็ไปทำธุรกรรมทางการเงินผ่านแอปที่มีการปล่อยเงินกู้นอกระบบนะครับ โดยหวังว่าจะได้เงินมาสักก้อนหนึ่งคือบอกต้องการเงินใช้สัก50,000ปรากฏว่าทำไปทำมา ถูกแอปเนี่ยหักเงิน
สีปราด
ไม่มีเงินไปคืนเขา
ประคาดดาบคืนสนอง
โทรหาเบอร์บัญชี
เขียนบทร้อยแก้วร้อยกลอตะโกนกูรอ
โดนจับ
สาวเขียนประจาน ธรณี นี่นี้จงเป็นพยาน
อยู่นะ
เราบ่ปิดกันมาประหารทิ้งรอยตำนานที่กัลยาณี มาเมืองนคร ก็ป้อนกระพงพระธา ดินแดนกวีศรีปราชประวัติศาสตร์เมืองนับพันปี กราบพ่อตันไกล คุ้มไป พ้นจากไปรี ขอพรตาไข่สุขีเสริมบารมี องค์จตุคาม
ในระบบการปล่อยเงินกู้ต่างๆโดยเฉพาะการปล่อยเงินกู้